สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงเนียงจะมาสรุป หวย ให้ท่านผู้ชมนะครับ ว่าที่สูตรที่ลุงเนียงได้สอนไปนั้น จะมาสรุปวันนี้ตกลงแล้วจะได้เลขอะไรนั้นก็ให้ท่านผู้ชมลองติดตามดูนะครับ ก่อนอื่นนั้นก็มา ฟังคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับว่า สรุปแล้ว หวยงวดนี้จะได้เลขอะไรบ้างนะครับ เรามาดู สูตรแรกที่ลุงเนียงสอนไปนะครับ นี่นะครับ มันจะชนกันที่5นะครับ ชนกันที่5เขียนไปนะครับสูตรแรกนะครับ สูตรแรก ก็สูตร1สูตร1นะครับ ชนที่5เลขที่ได้ก็คือ569กับ345นะครับ ก็ชนกันที่5นี่นะครับ สูตร2นะครับ สูตร2ไม่ชนนะครับ เลขที่ได้ก็คือ765 และก็ นี่นะครับ สูตรที่ได้ก็คือเลขที่ได้ก็คือ นี่นะครับ765แล้วก็34นะครับ765แล้วก็34งวด สูตรนี้ไม่ชนนะครับ สูตร2สูตร3สูตร3ก็คือสูตรนี้นะครับ ก็ได้569แล้วก็235นะครับ ชนกันที่5นะครับ เลขที่ได้ก็คือ5 6 9 2 3 5ก็ชนกันที่5นะครับ สรุปแล้วทั้งหมดนี้ มีชนกันกี่ตัวมาดูนะครับ5มีชนกันกี่ตัวนะครับมานับดูนะครับ1 2 3 4 5นะครับ ปรากฏว่า5เนี่ย ชนกัน5ครั้งนะครับ5สูตรนะครับ แล้วก็มี มาดู3นะครับ1 2 3 3ก็3ครั้ง3สูตร6นะครับ1 2 3ก็6ก็3สูตร4 1 2 4ก็มี2 9 1 2 9ก็2นะครับ2มีตัวเดียวไม่เอานะครับ ทีนี้เรามาสรุปว่า เลขที่เราควรจะวิ่งเป็นหลักก็คือ5นะครับนำ5ลงมา5กับ3เลขหลัก ก็คือ 5 กับ 3 นะครับ นี่คือ 5 กับ 3 นี่นะครับ แล้วจับคู่ ก็จะได้ 5 3 5 6 5 4 5 9 นะครับ <coughs> แล้วก็ 3 แล้วก็ 50 นี่เป็นเลขชอบส่วนตัวนะครับ เลขส่วน 50 นี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเลขหลัก 3 ก็จะได้ 3 0 3 4 3 5 แล้วก็ 3 9 สรุปแล้วเลขที่ได้ก็มี 30 34 35 39 53 56 54 59 50 นะครับ ทีนี้เลข 6 เนี่ย แล้วจะตัดออกไปนะครับที่ลงท้ายด้วยเลข 6 นี่ก็ ตัด ก็จะเหลืออยู่ 8 หางนี่นะครับ 8 หางเนี่ย ท่านผู้ชมก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับว่าชอบไหม ก็ลองไปเสี่ยงดูนะครับ ว่าสูตรมันจะมาตามนัดไหมซึ่ง ลุงเนียงก็ บอกว่า สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่มีสูตรไหนเข้า 100% นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อท่านผู้ชมเห็นตัวเลขแล้วก็ถ้าชอบก็จัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านนะครับ เลขชุดนี้นะ ให้เน้นบนนะครับเน้นบนแล้วก็รองล่างนะครับ ถ้าเราซื้อ ถ้ากลับด้วยจะดีมากนะครับถ้ากลับด้วยนะครับ เลขชุดนี้เนี่ยมาจากสูตร3สูตรนะครับ ซึ่งลุงเนียงก็ได้จับคู่ออกมาให้แล้ว ซึ่งก็มี ท่านผู้ชมบางท่านได้ถามมาทำไม ลุงเนียงไม่จับคู่ให้ซึ่งลุงเนียงก็ได้สรุปนะครับ แล้วก็จับคู่ให้ เรียบร้อยนะครับก็ มี30 34 35 39แล้วก็53 54 59แล้วก็50นะครับ ส่วนข้างล่างนั้น ข้างล่างนั้นจะสรุป อย่างนี้นะครับข้างล่าง นะครับอันนี้เป็นสรุปบนนะครับ สรุปบนนะครับ ทีนี้เรามาสรุปล่าง สรุปล่างนั้นนะครับคือสูตรที่ลุงเนียงได้สอนไปนั้นข้างล่างก็จะมีอยู่2สูตรนะครับ สูตรแรกก็คือสูตรนี้สูตรหลักหน่วยล่างนั่นเองครับ หลักหน่วยล่างก็สูตรนี้ก็จะได้6 7 8 0นะครับ หน่วยล่างนะครับ6 7 8 0ครับ แล้วก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือมาครบล่างที่โรงเรียนได้สอนไปนะครับ มาครบล่างก็จะมี ได้1 2 4 5 7 8นะครับ1 2มาครบล่าง1 2 4 1 2 4 5 7 8นะครับ ทีนี้เรามาทำไงดีก็เรามาดูว่าตัวไหนมันชนกันสำหรับอันนี้นะครับก็มี ชน7ชน8นะครับ ชน7ชน8ทีนี้ลุงเนียงก็จะจับคู่ให้ข้างล่างก็จะมีดังนี้นะครับ เอา 2 ตัวนี้นะก็มาจับคู่เป็นเอา 7 อย่างได้ 7 2 7 4 7 8 แล้วก็ 4 8 นะครับ ก็จะได้ 4 คู่แค่นี้นะครับว่าสำหรับ เลขข้างล่าง นั้น ได้ 4 หางนะครับคือ 7 2 7 4 แล้วก็ 7 8 แล้วก็ 4 8 นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชม ที่ได้รับชมอยู่นี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เมื่อท่านชมแล้วท่าน ใช้ วิจารณญาณดูว่า ถ้าชอบก็จัดว่าขัดก็ผ่านนะครับ สูตรทุกสูตร มีเข้ามีหลุดไม่มีสูตรไหนเข้าเต็ม 100% นะครับ เพราะฉะนั้นสูตร ตัวเลขที่ลุงเนียงเขียนให้วันนี้ นั้น ลุงเนียงก็ประกันไม่ได้ว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณดูเอานะครับ วันนี้คงจะพอแค่นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดี มีตังใช้ ลุงเนียงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ